อ่ะเดี๋ยวเราตกแต่งกันต่อ
ได้เลยครับผม
เลยดีกว่า
มา
เป็นยังไงบ้างคะน้องแพน
เออ
เราจะตกแต่งยังไงดี
ความจริงความจริงเหนื่อยครับยอมรับว่าเหนื่อยครับผมเพราะว่าใช้แรงเยอะแต่พออย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เรา
อ่ะความจริงเหนื่อย
boost energy ด้วยตัวองุ่นไปแล้วเนี่ย
อ่ะถูกต้อง
มันก็เลยรู้สึกว่าสดชื่นแล้วยิ่งเป็นองุ่นที่มาจากจังหวัดเคียงบอกประเทศเกาหลีใต้ครับผมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยคือดินอุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีแล้วก็มีเขาเรียกว่านวัตกรรมในการเก็บเกี่ยวเนี่ย
อ่า ค่ะ ใช
มันทำให้องุ่นเนี่ย่มีรสชาติที่อร่อยกรอบแล้วก็เก็บได้นานครับ
พูดได้เลยว่าเป็นการคิดค้นนะที่แบบว่าทำให้องุ่นเนี่ยมีความพัฒนาคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องที่สุดครับผม
ไปต่อกันเลยค่ะวันนี้จะตกแต่งแบบไหนดีคะตามใจน้องแปลวันนี้มี creation อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าว่าเอ๊ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนหรือเปล่าในการตกแต่ง
ผมว่าเราจะใช้องุ่นสองสีเลยครับผมแล้วก็นำมาหั่นแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยตัวทาร์ตเนี่ยครับผมจบเลยครับ
โอเค โอเคค่ะทุกท่านค่ะจริงๆอยากให้มี sound แบบซึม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 ตอนเวลาตกแต่งเนาะจะได้ดูน่ารัก
อย่าเลยครับมันจะตื่นเต้นกว่าเดิมครับผม
อ๋อตื่นเต้นกว่าเดิมโอเค สำหรับวันนี้นะคะนอกจากว่าจะมีองุ่นสองตัวนี้แล้ว ภายในงานของเราท่านสามารถไปเดินชมองุ่นของเราได้นะคะนี่เลยที่กูเม่มาร์เก็ตทุกสาขานะคะก็สามารถไปชมองุ่นที่เป็นองุ่นนำเข้าที่เรานำมาจากประเทศเกาหลีใต้ได้เลยนะคะซึ่งบอกเลยว่าสำหรับตัวแตงเองนะแตงเชื่อว่าครอบครัวของแตงแล้วก็ครอบครัวน้องแตงเนี่ยถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยเขาก็จะชอบทานองุ่นเพราะมันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราก็สดชื่นนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเขาเรียกว่าอะไรวิตามินต่างๆที่ดีต่อสุขภาพด้วยเช่นเดียวกัน
ผมว่าองุ่นนี้เป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดครับผมที่ต้องยอมรับว่าทานง่ายมากๆครับผมเราไม่ต้องปลอกเปลือกไม่ต้องอะไรเลยก็คือ
อ่ะถูกต้องค่ะ และที่สำคัญ
ครับผม
ไม่มีเมล็ดด้วย
ถูกต้องครับ
นี่แหละค่ะคือจุดเด่นเพราะว่าเราขี้เกียจไร้เมล็ดเนาะทุกท่านค่ะจากตั้งแต่ตอนเด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่ากินผลไม้หน่อยนะก็ไม่อยากกินเลยมีเมล็ดข้างในขี้เกียจคายออกหรือว่าเอ๊ะกลืนเมล็ดลงไปจะไปโตในท้องหรือเปล่าอาจจะมีเมล็ดหรือว่าต้นองุ่นงอกน้องน้องแปนเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะว่ากลืนเมล็ดองุ่นไปแล้วจะมีต้นองุ่นงอกในกระเพาะ
เคยนะเคยครับเคยเคยเคยเวลาเราทานอะไรเข้าไปปุ๊บแล้วก็อยู่ในท้องเราใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วมันก็จะงอกออกมาทางปาก
อ่าอ่าโอเค
อ่า
เราต้องถามไปคุณเพราะว่าคนละ generation น้องไปจะ Gen Z อยู่แล้วดิฉันคือไปเอ่อ X Y ทุกคนเนาะมันก็จะนิดนึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรพฤติกรรมอารมณ์เด็กเนาะว่าอยากกลืนเมล็ดลงไปคายออกมาแต่จริงๆแล้วนะคะนวัตกรรมใหม่ๆของการปลูกองุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกๆประเทศเลยโดยเฉพาะประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีนวัตกรรมในการปลูกการเก็บเกี่ยวที่ดีและนอกจากนี้เขาก็ยังมีดินที่อุดมสมบูรณ์ทำให้พืชพันธุ์ของเขาเนี่ยงอกออกมาแล้วก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพทำให้คนไทยของเรานะคะก็ได้ทานองุ่นชั้นดีที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนั่นเอง
นั่นเอ
นั่นเองก็ช่วยลุ้นน้องแพลนพี่ก็คือช่วยลุ้นแล้วก็มองหน้าหนูไว้ด้วยก็อู้เนาะมันมีความออร่นะคุณบอกปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าหยุดมองหน้าน้องไม่ได้จริงๆคุณขาเขาเป็นบอยแบนด์ที่ดิฉันอ่าบอยแบนด์นะขออนุญาตเรียกบอยแบนด์แล้วกัน
ง ครับผม เรียกว่าบอยโดนแบนแล้วก็ได้ครับผม
บอยแบนด์ยัง แหม บอกเลยนะคะว่าวันนี้อันนี้ไม่ได้หาทานได้ที่ไหนเนาะเพราะว่าปกติเราทำกับข้าวไหม
เออครั้งหนึ่งครับผม
ครั้งหนึ่ง ปกติเป็นคนทำอาหารอ่ะเมนูไหนบ้างเหรอคะน้องแปลน
เออไม่ได้อะไรนะครับผมจบดุสิตธานีมาครับผม
เฮ้ย จบดุสิตธานีมาอย่างนี้
เมื่อ หกเจ็ดปีที่แล้วครับ
โอเคก็ยังถือว่าได้อยู่ความรู้ยังคงคำถามค่ะคือ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเอ๊ะ เราจะมีให้ใครมาได้